English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X แหมใกล้ถึงวันคอนเสิร์ตแล้วนะคะ คอนเสิร์ตครั้งนี้นี่จะร้องผิดไม่ได้เลยจริงๆค่ะ I'm determined to practice very hard. I'm determined ก็คือฉันเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจมาก to practice very hard ที่จะฝึกซ้อมอย่างหนักนั่นเองค่ะ FC ตัวยงอย่างนุ่นนี่นะ ถ้าร้องผิดแม้แต่คำเดียวเนี่ยอับอายนะคะเนี่ย Embarrassed embarrassed ก็คือรู้สึกอับอายนั่นเองค่ะ เนื้อร้องต้องเป๊ะ คีย์เสียงต้องปัง ไม่มีโป๊ะ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไหน ผิดตรงไหน ผิดตรงนี้ละค่ะ I sing off key. I sing off key ก็คือร้องไม่ถูกคีย์ผิดคีย์นั่นเองค่ะ ต้องมีอะไร ผิดพลาดตรงไหน ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ